ค่ะ วันนี้พามาดูกล้วยหักมุก อันนี้เริ่มตัดมาฉาบได้แล้ว แต่ว่าพอดีมีภารกิจค่ะ พรุ่งนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยววันหนึ่งไม่เป็นไร แต่เหลี่ยมลบเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ค่ะ กล้วยหักมุกฉาบอร่อยมาก ทอดแล้วกินได้เลย หรือไม่ฉาบก็ได้ไม่เป็นไร ฉาบก็อร่อย ฉาบเนยหรือฉาบน้ำตาลแล้วแต่ตามใจปรารถนา <laughs> อันนี้แดดแรงมากค่ะวันนี้ กล้วยหักมุก เริ่มโน้มแล้ว เดี๋ยวค่อยมาตัด เป็นอะไรอะสะพาน อะไรอะทางโค้ง <laughs> เป็นในนี่เลย มีซุ้มเลย กล้วยหักมุกสองกอ เชื่อมกันอยู่ วันนี้ยังไม่ได้มาตัดไป ลืมเอาตะขอ ลืมเอามีดตะขอมา มีต้นใหม่ ไก่เข้ามาเขี่ยทุกวันเลย แต่ไม่เป็นไร เขาก็กินหนอนกินอะไร เพราะว่าอะไรผลผลิตเคยเสียหายที่เป็นต้นมะนาวค่ะ เสียดายมาก ต้นใหญ่แล้วก็ดก โอ้ ต้นนี้ปกติไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขา ต้นอะไรมะม่วงหิมพานต์นี่ยอดเป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยมาตัด สองกิ่ง สามกิ่ง ค่อยมาตัด รอวันดอกกาแฟบาน ดอกกาแฟ ดอกกาแฟ ใกล้บานแล้ว เอ้ยยังพูดผิด ต้นนั้นยังไม่บาน ถ้าต้นนี้ไม่แน่ มองเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็น่าจะหลายเป็นตุ่มๆดอกละ สูงมากแต่ละต้น ถ้าอันไหนที่โน้มแบบกิ่งเขาห้อยมากๆ ก็จะมียอดอ่อนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาจะแตกกิ่งอีก แตกกิ่งไปเรื่อยๆ ต้นนี้ยังไม่เห็น อ๋อ เริ่มมีเหมือนกันค่ะ เช่นเดิม มีเล็กๆ เล็กจริงๆ ชมพู่ ชมพู่เริ่มมาอีกแล้ว หาลูกไม่เจอ เดินในสวนจะร่มมากเลยค่ะ ร่มแบบสุดๆ <laughs> ร่มแบบแทบไม่มีแดดเลย อันนี้คือฝรั่งที่ไม่ได้ห่อจะขี้เหร่ ตรงนี้ไม่ค่อยอยากห่อ ห่อแล้วก็หายหมด เหมือนงอนเล็กๆ เอาไปหมดเลย แต่ก็มีแอบมาห่อด้วย ห่อไว้ เผื่อได้เอาไปแบ่งปันใคร ทุเรียนเทศค่อนข้างจะดก เต็มต้นเลย แต่ว่าไม่รู้จะติดร่วงอะไรยังไง โอเค พามาดูกล้วยหักมุกว่าพร้อมตัดไหม